สวัสดีค่ะ หมอไก่พอพาทินีค่ะ เช็คดวงข่าวดีครบ สิบสอง ราศีก่อนปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ จะมีเรื่องดีเรื่องไหนเกิดขึ้นบ้าง หมอไก่สรุปมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กลุ่มราศีแรกค่ะ ก็คือกลุ่มราศีที่ดวงมีเกณฑ์ประสบพบเจอกับความสำเร็จค่ะ ได้แก่ชาวราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีสิงห์ และชาวราศีมีนค่ะ ทั้งห้าราศีนี้นะคะ เรียกว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณนะคะมีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงานและการเงินค่ะ สองเรื่องถือว่าดีไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่เรื่องที่โดดเด่นมากๆค่ะ ก็คือในเรื่องของหน้าที่การงานที่มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานไหนทำอาชีพอะไรก็มีแนวโน้มว่าจะปังแบบทั่วหน้าเลยค่ะ แน่นอนค่ะ พองานดีการเงินก็ย่อมดีตามไปด้วยนะคะ ถ้าในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี คุณขยันมาก ก็มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้เงินถุงเงินถังก่อนปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะต่อมาเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินมีโอกาสรับทรัพย์อย่างเต็มที่ค่ะ ได้แก่ชาวราศีพิจิก ราศีธนู ราศีกุม และชาวราศีกันค่ะ ทั้งสี่ราศีนี้นะคะ เรียกว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าในช่วงนี้ค่ะ คุณคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การลงทุนนะคะ หรือว่าในเรื่องของค่าคอมมิชชั่น เงินทอง เงินพิเศษต่างๆ บอกเลยนะคะว่ามีโอกาสที่จะได้สูงมากๆเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภบอกเลยนะคะว่าดวงมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภก่อนปีใหม่ค่ะ ส่วนโชคลาภของคุณจะเป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่คุณเคยทำมาแล้วนะคะ และกลุ่มราศีที่เหนื่อยหน่อย แต่ดวงมีเกณฑ์ที่จะประสบพบเจอกับความสำเร็จในช่วงปีหน้าฟ้าใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้แก่ชาวราศีกรกฎ ราศีตุล และชาวราศีมังกรค่ะ ทั้งสามราศีนี้นะคะ ถือว่าเป็นราศีที่ต้องเหนื่อยมากๆในช่วงนี้ค่ะ แต่อย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปนะคะ เพราะว่าคุณยังมีโอกาสที่จะประสบพบเจอกับความสำเร็จในช่วงปีหน้าฟ้าใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะ ขอให้คุณอดทนนะคะ ขอให้คุณทำดีแล้วก็ทำต่อไปค่ะ แล้วคุณจะได้พบเจอกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงนะคะ หมอไก่ขอแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญไหว้พระสวดมนต์เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีก่อนปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะ ถ้าใครนะคะที่ดวงดีค่ะ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์บอกหมอไก่ด้วยค่ะ และถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้กับหมอไก่ เพื่อเป็นค่าครูด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ